สวัสดีครับผมจุจุออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่อตกกุ้งของพี่สุวัฒน์อีกแล้วนะครับ ที่นครปฐมนะครับ แต่ว่าค่ำคืนนี้พิเศษหน่อย คือว่า พี่สุวัฒน์เขาจะปล่อยล็อบสเตอร์ให้เราตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าล็อบสเตอร์แกจะเยอะแค่ไหน นี่เลยนะครับพี่โอ้โหล็อบสเตอร์มาจากไหนพี่
อ๋อเลี้ยงเองครับชุดนี้
โอ้โหเลี้ยงเองนะครับสองกระมังนี่รวมๆกันพี่ประมาณกี่ตัวเนี่ย
ครับเพาะเอง อ่าร้อย
60 น่าจะได้นะ 60 up อ่ะ
เกือบร้อยครับเกือบร้อย
เกือบร้อย
ใช่ครับ
เออแต่บางนู้นเยอะกว่า
เกือบร้อย น้ำหนักที่ชั่งมา5 กิโลครับ
5 กิโลโอ้โหคืนนี้
ครับ ก็
นักตกกุ้งเราสนุกกันอีกแล้วนะครับที่มีโปรโมชั่นอย่างนี้บ่อยๆโอ้โหลูกค้าติดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ดูนะครับวันนี้เอา กระมังชุดนี้เป็นไง ถึงจะมืดไปหน่อยแต่ว่าแม่งก็โอ้โหหลายตัวอยู่ ไซส์
ค่อนข้างใหญ่นะครับ
จะใหญ่อยู่นะพี่เดี๋ยว ไฟส่องดูนะโอ้โหเป็นไง โอ้ตัวกี่นิ้วพี่โดยเฉลี่ยเงี้ย
5 ถึง 6 นิ้วครับ
5 ถึง 6 นิ้วนะครับโอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นทางบ่อใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็คือจะทดลองคันเบ็ดกันด้วย ข่าวๆว่าคันดีกันแท้ก็เลยว่าจะลองดูว่า
โอ้ลองดู
คันระเบิดไหม
ระเบิดไหม
ครับ
<laughs> ตัวพวกนี้แข็งแรงนี่
อยากลองดู ครับใช่ครับ
เฮ้ยพี่ผมว่าในอนาคตพี่ว่าเปิดให้ตกแบบล็อบสเตอร์ล้วนๆเลยดีกว่ามั้งเงี้ย
คิดอยู่ครับคิดอยู่ครับกำลังคิดอยู่
กำลังคิดอยู่ใช่ไหมพี่โอ้โหแม่ง
ใช่ครับก็ โครงการน่าจะประมาณ70%แล้วครับ
70% อ๋ออย่างนี้นักตกกุ้งเราก็
ครับ70% แล้ว
โอ้โหมีอะไรแบบสนุกสนุกแล้วเลยเนี่ย
ใช่ครับใช่
ฮะ แรงดีด้วยล็อบสเตอร์เนี่ยเดี๋ยว
คือหนึ่งเลยคือผมว่าพี่น้องที่เลี้ยงก้ามแดง ได้มามีแนวคิดอย่างผมก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะครับ
โอ้โห อันนี้
การเลี้ยงล็อบสเตอร์ให้มันมี จุดขายในตัวเองผมว่าเป็นอะไรที่ดีครับ
อย่างนี้พี่กำลังปลุกกระแสมาเลยปลุกกระแสให้แบบโอ้โหตกล็อบสเตอร์แม่งบ่อใครทำแรกๆนี่ผมว่าแม่งแบบได้เปรียบเลยเนี่ย
ใช่ ครับ อ่า
โอ้แล้วก็
ปล่อย
จังหวะปล่อยกุ้งพอดีด้วยโอ้โหผมมานี่พอดีเอ้าเอ้ยลุยเลยดีกว่างั้น
ครับ ครับได้เลยครับ
ล็อบสเตอร์ด้วยแล้วกุ้งด้วยนะครับโอ้โห ดู มาแล้วนะครับกุ้งนี่ลงไปก่อนแล้ว ดูเลย3นะครับ3กระป๋องกระป๋องละกิโลนะครับเหมือนเดิมนะครับมาตรฐานเหมือนเดิมครับ ชั่วโมงละ3 โล ไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้โอ้โห ล็อบสเตอร์นะครับลงไปแล้วล็อบสเตอร์เราจะลงไปป่วนในบ่อแล้วนะครับ
ครับ
ดูกันนะครับล็อบสเตอร์นะครับก้ามแดงลงไปแล้วนะครับ โอ้โหค่ำคืนนี้
ปล่อย3จุดนะครับ
นักตกกุ้ง
ผมขอปล่อย3 จุด
สนุก สนุกสนุกเลยนะครับ ปล่อย 3 จุดนะครับโอ้โหให้มีตกกันทั่วนะครับ
ขออนุญาตนะครับเปียกหน่อย
อันนี้ตกได้เอาไปเลยใช่ป่ะพี่
ได้ครับ
โอ้โหตกได้ไปเลยนะครับ ว่าไอ้พวกแบบนักล่าล็อบสเตอร์นี่เดี๋ยวมันมาหาแน่เลยเนี่ย ดูครับปล่อยไปแล้วจุดที่2นะครับ
อนุญาตนะครับ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ใครตกได้ไปเลยนะครับ
นะใครตกได้ไปเลยอุ้ยโหตัวแรกตัวแรก ไปแล้วนะครับโอ้โห ยังไงครับ สุดยอด
ลองดูนะครับระเบิดหรือเปล่า
เอา ขันระเบิดไม่รับผิดชอบใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเราดูกันว่าวันนี้มันจะขึ้นสักเท่าไหร่
ขึ้นประมาณ
ประมาณ10ตัวชุดแรกลงไปแล้วนะครับโอ้โห ผมว่าเปิดนะพี่เปิดแม่งตกล็อบสเตอร์ไปเลยพี่เจ้าแรกดูดิว่าแม่งจะ ขนาดไหน
กำลังใช่ครับกำลังวางโครงการอยู่ครับก็ ดูกระแสตอบรับลูกค้าก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
อ๋ออันนี้เราก็แบบว่าจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเรื่อยๆเรื่อยๆไปก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้วเดี๋ยว วันเวลาเฮ้ยพี่บอกเพจพี่ได้เวลาพี่แจ้ง ว่าจะให้แบบเฮ้ยวันนี้ผมจะจัดตกล็อบสเตอร์นะอะไรเนี่ยเดี๋ยวพวกคนติดตามเพจ
ครับก็ ก็ติดตามไปที่หน้าเพจในบ่อตกปลา บ่อตกกุ้งนะครับ The Best นะครับเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วย
นานเลยเข้าไปติดตามมาได้นะครับบ่อตกกุ้งตกปลา
ครับ
The Best นะครับ เข้าไปดูเดี๋ยวพี่เขามีอะไรเขาจะแจ้งเองว่าวันไหน
ครับ
จะอยากจะแบบจะจัดให้ตกแบบล็อบสเตอร์ล้วนๆเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองมาดูกันตอนนี้พี่เขากำลังศึกษาต้นทุนอยู่
ครับ ครับ
กำลังพิจารณาอยู่ว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ลองดูนะครับหวังว่า
ครับ
น่าจะเป็นบ่อแรกๆที่ทำล็อบสเตอร์เลยนะ เอาใจช่วยพี่เอาใจช่วยขอให้สำเร็จ
ครับครับขอบคุณมาก
นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ผมจะร่วมตกด้วยดูว่าวันนี้ผมจะได้ล็อบสเตอร์ไหมไปดูกัน
แบงค์มันใช้ทุนหัวเปียก
เฮ้ยอะไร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  โอ้ยตัวสวยเลยเว้ยเฮ้ย ติดข้างเฮ้ยล็อบสเตอร์นี่เฮ้ยล็อบสเตอร์เว้ย ล็อบสเตอร์เว้ย
ครับ
ล็อบสเตอร์ขึ้นตัวแรก โอ้โหเป็นไง มาแล้วครับล็อบสเตอร์ตัวแรกเอ้านั่นดูมันอวดใหญ่เลยดูมันอวดใหญ่เลยโอ้โห ดูแหมแหมน่าดูเลย
ตัวนี้ตัวท้ายแล้วไม่กินอีกแล้ว ได้ตัวเดียวใช่ไหมแบงค์ ไปแลกเบียร์ไปแลกเบียร์
เฮ้ยโอ้โห ดูครับพี่โอ้โหเป็นไง เฮ้ยเริ่มสนุกแล้วอ่ะเริ่มสนุกแล้วดู นี่เขาดูหน่อยดูหน่อยโอ้โหล็อบสเตอร์นะครับ ขึ้นมาอีกตัวแล้วดูโอ้โหสุดยอดเลย แม่งเฮ้ยหรือว่ามัวแต่ถ่ายอยู่พอดีอะไม่ได้ตกล็อบสเตอร์แม่ง <laughs> ฝั่งตรงข้ามแม่งขำใหญ่แล้ว เมื่อครับโอ้โหสนุกกันเลยค่ำคืนนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบบันเทิงกันอีกแล้วนะครับ
ขายน้ำหนัก
มาแล้วมาแล้วล็อบสเตอร์กันอีกแล้วนะครับ
เตอร์นะครับเตรียมล้างหมายขวดนะครับ
ลองดูก่อนได้ปะ
แจ้งมา5นะครับ
แรงมา5นะครับ
5ครับ
โอ้โหเป็นไง
ตัวเล็กแต่น้ำหนักเยอะ
<laughs> ตัวเล็กแต่น้ำหนักเยอะมีรางวัลอีกแล้วนะครับโอ้โหได้เบียร์ตบท้ายด้วยอ่ะแม่งเป็นอะไรที่แบบ
ตัวโตนะครับใครที่ได้ล็อบสเตอร์มาแจ้งได้เลยนะครับ
เฮ้ยโอ้โหดู เฮ้ไงคุ้มเลยว่ะโอ้ได้เบียร์ด้วยล็อบสเตอร์ด้วยเป็นไง โอ้โหเป็นไงเอ๊ะ โอ้โหเยี่ยมเลยพี่
วันนี้เป็น
โอ้โหเชียร์บอลกันอีกด้วยดูโอ้โห ตกใจหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ล็อบสเตอร์ว่ะเฮ้ยโอ้โหหมดแรงเลยตายแล้ว
เบอร์อะไรครับ 17
7
โอเค
ลองดูได้นะครับล็อบสเตอร์นะครับขึ้นชั่งทายน้ำหนักได้เลยนะครับ
โห ตายแล้วเมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วย
กลางกันไม่ได้
เรียบร้อยเลย เสียดายมากเมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วย
เปิด
ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห
ไม่ได้นะครับ
นะครับในบ่อยังเหมือนเดิมนะครับก็คือมีทั้งกุ้ง ก้ามกรามนะครับตกกันแล้วก็ปล่อยล็อบสเตอร์พิเศษเข้าไปนะครับ โอ้โหแน่นอนเลยตอนนี้ก็
หาพี่สอง
กำลังขมักเขม้นกันใหญ่เลยกำลังแบบโหหาตกล็อบสเตอร์กันใหญ่เลยตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องดูเดี๋ยวเราต้องดู
ใช่ครับ14 กิโล
โอ้โห 14 โลแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เฮ้ยพี่ไอ้นี่ล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์อีกแล้วล็อบสเตอร์อีกแล้วนะครับ ล็อบสเตอร์อีกแล้วนะครับโอ้โหดูข้างๆกันล็อบสเตอร์อีกแล้ว
ล็อบสเตอร์ขึ้นทายน้ำหนักได้เลยนะครับ
ทำหนักได้เลยนะครับโอ้โหตัวนี้เอาแล้วสนุกสนุกแล้วครับคืนนี้สนุกจริงๆล็อบสเตอร์
ตัวเล็กแต่ตันนะครับแจ้งน้ำหนักได้เลยครับ
5 ขีด5 ขีดหมดเลยทุกตัวครับไซส์เดียวกันหมดเลย
เอาเว้ยล็อบสเตอร์มาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมต้องหาล็อบสเตอร์ก่อนเว้ย นะเดี๋ยวหาล็อบสเตอร์ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เลยโอ้ ของผมกิน โอ้ ได้จะโกงไหม ของผมกิน จบเลยเกี่ยว
งานนี้มีทั้งหัวทั้ง
สองตัวแล้วสองตัวแล้วขึ้นนู้นนะครับก้ามแดง มาแล้วนะครับโอ้โห นะครับ ก้ามแดงนะครับ รอบนี้3 กิโลเลยพี่โอ้โห
ก้ามกรามก็3 กิโล
ก้ามกิโลก้ามกลางก็3 กิโลนะครับมาแล้วโอ้โหใจถึงจริงๆเลย โปรโมชั่นจริงๆเลยนะครับโอ้โห ครับ3 จุดนะครับโอ้โหดูแม่งสุดยอดสุดยอด ไปแล้วไปแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ก็ โอ้เดี๋ยว รีบหากุ้งกันก่อนเร็ว ไว้วันนี้ยังไม่ได้เลยไว้ก้ามแดง
ช่างได้เลยครับ
แสดงว่า
แจ้งได้นะครับ
ตอนนี้แดงแล้วหลังไม่ได้
โอ้โห เอ้ยก้ามกรามอีกแล้วฟราว <laughs> มีเสียงมาแล้วนะครับ
รอเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราจะตามหากล้ามแดงอย่างเดียว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่มา แล้วดาวต้นต่อยเลยครับ
รับแรกเขาบอกรับแรกเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหหนัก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 โอ้ หนัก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 เป็นไรเป็นไรโอ้ย ดู เราจะหาแดงแดงออกมาซะไอ้นี่เลยน้ำเงินเลย เอาเว้ย เอาเว้ย วัดเลยนี่วัดเลยวัดเลยนี่ เขาบอกให้วัดเลยโอ้ยโดนหนี เขาบอกให้วัดเลย
ช้างให้ลูกค้าด้วยนะครับ
เขาบอกให้วัดเลย
รอบนี้โปรรอบท้ายออกไวมากครับ
อีเห็นเหรอเฮ้ยเข้าไปเลย
โอ้มันกินน้ำกิน
ผมปวดใจกันผมเรียกหมดเลย
น้ำแดงใช่ไหม เมื่อกี้สุดติดเลยตอนนี้มัน
นั่นแหละมีฟ้ามีฟ้า วันนี้ตามหากล้ามแดงไม่เจอนะครับเจอแต่กล้ามฟ้าตลอด
ไอ้นี่ยังอยู่อีกเหรอกล้ามแดง
เฮ้ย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 ดีดีไว้ดีดีไว้ดีดีไว้สู้ด้วยโอ้โห
โอ้โหรอบนี้ลงไป สนุกเลย
ดูดิ3 ไม้ติดเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่ทันอะไรเลยดู
มานี่แกปูมัน
ดู เอ้ยหาไม้ติดเลยดูครับ โอ้โห ขึ้นมาอีกเรื่อยๆ ดู
มึงโดนแน่
กล้ามแดงไม่โดนโดนอะไรไม่รู้ กล้ามแดงไม่โดนนะครับโดนแต่โอ้โห โอ้โหกล้ามแดง กล้ามมันแดงนู่นเลยเนี่ย
อันนี้กล้ามเดียวครับ
อันนี้กล้ามเดียวนะครับ โอ้ โดนแล้วโดนแล้ว แล้วก็ถึงเวลาปิดทริปนะครับ
มาไม่ตอบ
เป็นไงครับ วันนี้ล็อบสเตอร์กี่ตัว นะไหนได้ข่าวตรงแถวนี้มีล็อบสเตอร์เยอะเนี่ย
ของผมเองครับ
นะดู6-7 ตัวเลยนะครับ
ผมอยากให้ดูกัน
ดูกัน นี่ เดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย เอ็งเอาสวิงช้อนกันมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหนี่คมเลย
โอ้โห ดูเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยสามคนเนี่ย สามก็ชังนี่อะไรกันเนี่ยฮะโอ้โห ดู ขนาดนี้เลยครับแล้วก็ล็อบสเตอร์อีกโอ้โหอีกหลายตัวเลย ดูนะครับ ดูนะครับโอ้โหวันนี้แน่นอนจริง แล้ว เฮ้ยแล้วเซียนบ่อเซียนบ่อ เซียนบ่อเฮ้ยเซียนบ่อเฮ้ยเซียนบ่อกี่ตัวเนี่ย ทำนิ่งไงทำนิ่งไง
ล็อบสเตอร์ตัวหนึ่งครับ
อ๋อล็อบสเตอร์ตัวหนึ่งรอดไป วันนี้ผมไม่โดนล็อบสเตอร์เลยนะครับก็ เป็นอันว่า ต้องมีรอบแก้ตัวแน่นอน นะครับ วันนี้ก็คือหากุ้งก้ามแดงไม่เจอ แต่เขาเจอกันรอบบ่อเลยนะครับทริปพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเนี่ยเป็นไง ล็อบสเตอร์ ก้ามแดงก้ามแดงนะครับตัวผู้ตัวเมียอะไรวะเนี่ย น่าจะผู้เมียอะไรปะหรือผู้ทั้งคู่เลย
น่าจะผู้ครับ
นะถ้าไปสองตัวนี่มันไม่ดีนะมันจะเป็นเกย์หรือเปล่า
อ่ะมีส่วนครับมีเกย์ด้วย
อ๋อมีเกย์นะครับ ก็โอเคนะครับ
เน้น
ไว้เจอกันทริปต่อไปนะครับ
คืนด้วย
มีจัดแน่นอน
ไม่เบาอะเราอ่ะ
นี่ก็ไม่เบาเฮ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ดูตัวใหญ่ด้วย ตัวนี้ใช่ป่ะ เนี่ยตัวใหญ่ด้วยเป็นไงนี่เป็นไง
หน้าไงไม่รู้
ตัวใหญ่ด้วยล็อบสเตอร์นี่เป็นไงโอ้โหแน่นอนจริงนะครับ วันนี้
โอ้
อันนี้ทำอะไรกันครับ
เฉลี่ย
ฮะ
แดง
อ๋อแบ่งกุ้งกัน
เฮ้ย
แยกกุ้งครับแยกกุ้ง
เดี๋ยวกำแดงแยกไว้ดู
ฮะ โอ้โห
ว้าเหลือกำแดงไปได้หมด
ก้ามแดงอยู่นี่เองโอ้โหก้ามแดงเยอะมากนะครับดู
นี่ครับ เนี่ยตัวไหน
โอ้โหก้ามแดงหลายตัวเลยนะครับ
เป็นได้เหรอ
ดูครับอ้าวมีร้องมีร้องมีร้อง
เดี๋ยวนี้มีตัวเดียวเองป่ะ
เดี๋ยวคาดเม่น
เทตัวนี้เลย
โอ้ยวางไม่ดิ
เทบินเลยเทบินเลย
เทมาเลยครับนะเทมาเลย
เฮ้ย ยุ้ยนี่ก่อนยุ้ย
เทเลย นะเทเลยนะ
เทเลยเทเลยเดินเดินเดินเทเลย
ตายโห หมดได้เยอะ
เทเลยนะครับโอ้โห
นี่มีกำแดงผมหมดแล้ว
นะครับมีแบ่งกันไม่ลงตัวด้วยนะครับมีแบ่งกันไม่ลงตัวด้วย
เอาผมไปสามตัว
เทเลยนะเทเลย
ก็บรรยากาศก็เฮฮากันเหมือนเดิมนี่ เตรียมตัว
ล้างบ่อครับ
อ๋อเตรียมตัวร้องเปล่าเลยนะครับ โอเคนะครับที่นี่เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำตลอดทุกทริปนะครับเวลามีที่ก็ล้างบ่อ เพราะว่าแกมีบ่อเองนะครับก็คือ ตรงนู้นนะครับเป็นบ่อปลานะครับแกก็ดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็อันนี้ถ่ายเรื่อยๆนะครับ
มีกุ้งใครสองตัวเนี่ย
น้ำดี กำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่เลยนะครับดู <laughs> อ้าวโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจุ๊จุ๊ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ครับ คันตกกุ้งนะครับใครสนใจก็ติดต่อน้องยุ้ยนะครับ น้องยุ้ยแกขายคันโปกีอย่างเดียวเลยนะครับโอ้โห เป็นไง ของไต้หวันใช่ไหม โอเค นี่เลย นะครับคันของน้องยุ้ยนะครับโปกีนะครับโอ้โห เรียวเล็ก ของไต้หวันนะครับใครสนใจก็ติดต่อน้องยุ้ยได้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ใช้ดีนะครับใช้ดีแล้วก็ตัวเบ็ด ก็น้องยุ้ยมีบริการขายให้นะครับ
ไอ้กี่โลวันนี้ได้เยอะอยู่นะ โอ้ได้เยอะ